สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจ๊ะ อาร์สยามทนไม่ไหวสวนกลับแทนบอลเชิญยิ้มจากกรณีที่ทางด้านตลกชื่อดังของเมืองไทยอย่างบอลเชิญยิ้มได้ออกมาประกาศว่าตนเองได้รับเชื้อโควิดจากการสัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงติดโควิดโดยบอลเชิญยิ้มได้ออกมาโพสต์รูปภาพขณะที่กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าสวัสดีครับพี่น้องทุกคนพอดีผมได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงติดโควิดมาครับผมเองไม่ได้นิ่งนอนใจเลยเข้าไปรับการตรวจผลที่ออกมาผมติดโควิดครับหลังจากนี้ผมกำลังจะเข้ารับการรักษาใครที่ร่วมงานกับผมระยะเวลาสิบวันนี้รบกวนไปตรวจเชื้อกันด้วยนะครับขอโทษและขออภัยมาณที่นี้รักและห่วงใยทุกคนครับไม่โทษใครทั้งสิ้นเพราะไม่มีใครอยากให้เกิดครับโชคดีที่ผมไม่ไอไม่เจ็บคอแค่ตัวรุมๆไม่ต้องให้น้ำเกลือไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจดีนะที่ผ่านมาออกกำลังกายไว้เยอะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของน้องสาวคนสนิทอย่างจ๊ะ อาร์สยามก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพหลังรู้ข่าวว่าพี่ชายบอลเชิญยิ้มติดเชื้อโควิดเจ้าตัวก็ได้รีบวิดีโอคอลให้กำลังใจทันทีพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าเห็นพี่ยิ้มได้น้องก็สบายใจ แฮชแท็กหายไวๆครับซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพวกชอบเที่ยวแบบนี้แหละซึ่งจ๊ะเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าใจเย็นๆจ้ารอฟังเขาก่อนเนอะเขาทำงานทุกวันซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกอีกว่าอย่าพูดว่าพวกชอบเที่ยวไม่เหมารวมนะคะคอมเมนต์แบบนี้ทัวร์ลงนะคะอาชีพตลกส่วนมากทำกลางคืนค่ะเขาไปทำงานค่ะไม่ได้ไปเที่ยวค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่รู้จริงอย่ามาพูดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอย่าเดาอะไรมั่วสิเดี๋ยวทัวร์ลงนะพี่เป็นห่วงขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ